สวัสดีครับ อยู่กับผม TK Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิด Iconic Moment ของเนย์มาร์นะครับทุกคน เกมก็ได้เปิดแล้วนะครับทุกคน ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ มีแพ็คแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับทุกคนไอคอนนะครับ มาคัสเดดฟอร์ดนะครับ แล้วก็เออร์วินนะครับ แล้วก็ไรอันกิกนะครับทุกคน มาแพ็คแรกนะครับทุกคน ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ มา 96 คนนะครับ ตรงนี้นะครับทุกคน แพ็คแรกไปแล้ว ขอไอคอนเลยได้ไหม ยังนะครับทุกคน แหม แพ็คแรกนะครับ ขออนุญาตลบนะครับ ผมนี่พอเปิดแล้วก็กดดันตัวเองอีกแล้วนะครับทุกคน นะครับ มาครับ ออกให้จริงหรือนะครับ เห็นเขาบอกว่าออกให้ออกให้นะครับ ผมก็ไม่เคยเปิดนะครับ มาครับ แพ็คที่2มาหน่อยไอคอน โอ้โห วันนี้จะได้ไหมเนี่ยนะครับทุกคน ก็กดดันตัวเองอีกแล้วนะครับ พอเปิดอันนี้นะ มีแค่ไอคอนคนเดียวนะครับ แม่ยังไม่ได้นะครับทุกคน ผ่านไปแล้วนะครับ300ทองนะครับทุกคนอ๋อ400นะครับทุกคน มาครับ ยัง โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ยังก็บอกออกให้ออกให้อยู่นะครับ มาครับ ไปต่อไปนะ มาหน่อย โอ้โห เซบายอสนะครับทุกคน ผมอุตส่าห์ไปเคลียร์นักเตะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับ ไอคอนเลยได้ไหม โอ้โห ไม่ได้นะครับ มาครับ ก็เปิดจนกว่าจะได้นะครับทุกคน ไอคอนเลยได้ไหม โอ้โห ไม่ได้นะครับ อาเรโอล่าเหรอ มา ขอเมสซี่หน่อยมา เมสซี่หน่อยมา มาครับ โอ้โห ยังไม่ถึงการ์ดสีชมพูนะครับ ใครก็ไม่รู้นะครับ มาเยอะแยะตะเปะไปหมดนะ มาครับ โอ้โห ยังไม่ออกนะครับ มา หมดไปแล้วนะครับ 1,000 นะครับ ยังไม่ได้เลโอเนลเมสซี่นะครับทุกคน มาครับ โอ้โห น่าจะออกยากอยู่นะครับทุกคน นะครับผมดูแล้วนะครับออกยากอยู่นะ 96 คนตรงนี้ก็จริงนะครับ แต่น่าจะออกยากอยู่นะครับ มาหน่อย แหม ผมว่าผมต้องหมดไป 4-5 พันแน่เลยรอบนี้นะครับทุกคน ไอคอนมาแล้วโอ้โห ไม่ถึงนะครับทุกคน ไม่ถึง 3,000 นะครับก็ได้ลีโอเนลเมสซี่มาแล้วนะครับทุกคนโอ้โหสุดยอดนะครับ โอ้โห ได้แบบผมยาวเลยนะครับทุกคนโอ้โหแพ็คนี้โคตรคุ้มนะครับ โอ้โหโคตรดีใจเลยนะ เปิดไป กี่พันนะ 1,300นะครับก็ได้ลีโอเนลเมสซี่มาแล้วนะครับ มาอัพกันเลยครับทุกคน เมสซี่103นะครับทุกคนออกแล้วนะครับก็2ดาวไปเลยนะครับ5ดาวนะครับ2อันนะน่าจะไม่พอโอ้โห ก็น่าจะไม่พอจริงๆนะครับทุกคน กี่ดาวครับเนี่ย โอ้โห5ดาว4ใบแล้วนะครับรวมใบนี้เป็นใบที่6นะครับ จะตันหรือไม่ โอ้โหยังไม่ตันนะครับทุกคน ก็เหมือนมาแจกนะครับเมสซี่เวอร์ชันนี้นะครับทุกคน มา ใส่อย่างอื่นบ้างนะครับทุกคน เดี๋ยวรอเปิดแพ็คเนมาเลยนะครับทุกคน แต่เนมายังไม่มานะครับเห็นได้ข่าวว่ามาวันนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นทีนะครับทุกคน ก็ตันไปแล้วนะครับ102นะครับ ก็พามาใส่ชุดหลักของผมเลยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็อยู่ในชุดหลักของผมแล้วนะครับ ผมมีเมสซี่102นะครับ มาเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับผู้ชายคนนี้นะ103ไปเลยนะครับทุกคนก็อยู่ในทีมชุดหลักของผมด้วยนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไป